สบายดีสบายดีพี่น้องกองฝ่ายเพื่อสู้คนวันนี้ก็มาพบพอกันอีกแล้วพี่น้องเลยมาพบพอก,กันวันนี้กับยูเพื่อนยูซานสาวดาวกะบโมได้ไปให้คน้นเพื่อ้นมันเราววันนี้นะไอ้เพิ่นพักไปโดงนี่ล่ละสาวดาวกับยูเพื่นเนี่ยสาวดาวว่ากำลังเสีเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดกินตอนเทงน,น,นี่แหละีเมย์เพิ่นไปสูดเลยเพื่นนอานาังเล่ามาก มันเล้าอยากกินแกงนางเล่าแกงเขากินได้ป่ะก็เลยว่าสิฮ็ดกินมัน,นต้านเบื้องน้ำกันว่านางเล่านะ่มันเป็นเนเื่อนี่อันนี้คือนางเล่าหรือยอดเล่ายอดแข็มนี่แหละอันนี้ยอดแข็มอันนี้นะตัวน,นี้นะ่คือยอดเล่าอีเมเ์เพื่อนไปโูนนะเพื่อนเอามาแต่ศูน,นเพิ่นว่าเยอะแกงสาวดาวก็เลยว่าสีแกงให้เพิ่นให้นางเล่าได้ได้ไหวได้นะี่ ສະໝັດຫວາຍເດເຮົາມາເປาะນັງລາກນບນີ້ກນອມົດກຮົາກະາໍປາວກນນນຮົນລ້ເຮົາາໍປາກ จัดภาพมาตอนนี้กะเฮ้ากระเปาะนางเล่าเป็นที่เหบห้อยแล้วเนี่ยอันนี้คือนางเล่าตัวเป็นต้ใหญ่ๆอันนี้นะคือเต่าเต่าเฮ้าเปะเว้นแต่หึงไอเมย์เปะแต่มันนั้นอละเอาไว้ในตู้ฮะวันนี้ก็เลยว่าเอามาเก่งใส่กันเพิ่นว่าคุณจะกินเก่งเสียดิยวะเฮาก็เลยมาเกงแบบน,นี้จัดไปตามขำ้มกอของไอเมย์ไปไปเกงกันเลยบบน,นี้เา้าล้าง เทสซาเพกห้อยแล้วบันี้ก็ได้เอานางเล่าเอานีลงมาลงไปใส่เกลือลองไป ตามด้วยแป้งนัวลงไปปิดฝาไว้เอามตามตำข้าวเบอร์บัดนี้ ใส่เขอร์บือลงไปเลยนี่ ใส่เห็ดลงไปเห็ดนางฟ้านางลมใส่ประแดะลงไป ปิดฝาไว้ใส่ใบพักลงไปแบบนี้เน้อลมก็แห้งตึงๆเยอะ หน้าตากับประมาณนี้เลยจะแกงไอช่างโนดอีว่าแกงนังเล่าเบิ่งไปเบิ้งมามีครบหมดผูเป็นแกงลมมิดแล้วตอนนี้ฮะเคสได่เดแต่กะน้อยนึงเข็ดห้าไปจับมื่อนั่นแหละไปเนยังกังขึ้นมืนั้นนะมันไร้หลก็เลยยังไร้เ็ดกินวันนี้ว่าแกงนังเล่าแล้วก็เลยมาใส่กันนี่เคดแน่เคดน้ำนังเล่าพร้อมเต๋าก็เลยเป็นแกงลมมิดนี่หน้าตากับประมาณนี้แหละ ีคบแล้วตอนนี้แกงของเห้ากระซุกเป็นที่เห็บห้อยนี่หน้าตากแกงกะจีประมาณนี้แกงลกมิดมีโคบดนางเราเนี่ทางต่าทางวายเฮ็ดและ,ะเคียดพร้อมเนี่ยเราเน็กเอาหน่อยโหมซื้อกันมาเลียกกหะไลแบบนี้โครเบด น่าตะกับประมาณนี้เลยอ่ออซ้ำน,นี้แหละมันนี้ก็ได้มอมีม่พิเรลลายเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย